สำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์มีศูนย์ดิจิทัลชุมชนประจำตำบลจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แห่ง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานกศน.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลกับสำนักงานปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และบริษัท Total Aztec Communication จำกัดมหาชนเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลและสังคมดิจิทัล เพื่อพัฒนาเครือข่ายศูนย์ดิจิทัลชุมชนกศน.ตำบล โดยได้รับงบประมาณดำเนินงานจำนวน สองล้านแปดแสนสี่พันเก้าร้อยหกสิบหก บาท สำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนภารกิจในครั้งนี้ ได้มีการดำเนินงานตามนโยบายดังนี้ เริ่มต้นจากครูแกนนำ ครูกจำนวนสองคน ที่ได้รับการอบรมหลักสูตรดิจิทัลชุมชนจากสำนักงานปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จากนั้นครูกอได้ขยายผลการอบรมต่อให้กับครูขอจำนวน สามสิบสี่ คน และครูขอจัดอบรมต่อให้ครูคอจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน โดยครูคอได้ขยายผลการอบรมให้กับประชาชนของแต่ละตำบลต่อไป สถานศึกษาโดยครูกอ ครูขอ และครูคอ ซึ่งได้ร่วมกันจัดทำหลักสูตรอบรมให้กับประชาชนในพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตำบล ซึ่งสำนักงานกศน.จังหวัดสุรินทร์ได้แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณา และอนุมัติหลักสูตรภายใต้โครงการสร้างความพร้อมชุมชนผ่านเครือข่ายศูนย์ดิจิทัลชุมชน กศน.จำนวน ห้าสิบเอ็ด หลักสูตร ครูคอได้นำหลักสูตรที่ได้รับการอนุมัติไปจัดอบรมให้กับประชาชน โดยมีเป้าหมายจำนวน แปดพันหนึ่งร้อยเก้า คน ผลจากการดำเนินงานศูนย์ดิจิทัลชุมชนประจำตำบล ในการจัดอบรมหลักสูตรดิจิทัลชุมชน มีผลการดำเนินงานได้ตามเป้าหมายที่กำหนด และเกิดประโยชน์กับประชาชนผู้รับบริการอย่างทั่วถึงหนึ่งในยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล แนวทางการสร้างความร่วมมือของภาครัฐและภาคเอกชน โดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ร่วมกับกศน.และ ดีแทค
เรามีเป้าหมายในการทำงานก็คือว่า เราจะทำในให้ได้เป็นมีชุมชนออนไลน์นะครับก็คือกล่าวคือว่าจะมีระบบสร้างเว็บเพจ ในในโปรแกรมของ Facebook แล้วก็จะเป็นเว็บเพจด้านสินค้าที่จะสามารถจำหน่ายสินค้าได้
ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เข้าถึงความต้องการของประชาชนที่สามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการส่งเสริมอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัว กศน.ได้พัฒนาบุคลากรให้สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลรวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ของชุมชนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลผ่านศูนย์ดิจิทัลชุมชน และศูนย์กศน.ตำบล โดยขยายผลไปยังระดับหมู่บ้านต่อไป
ครับหลังจากได้เข้าอบรมวิทยากรครูขอ ก็ได้นำความรู้มาถ่ายทอดอบรมให้กับวิทยากรครูคอ เพื่อที่จะได้นำความรู้ไปอบรมให้กับ ประชาประชาชนประชาชนในพื้นที่
แล้วก็หลักสูตรเราก็จะชี้ไปถึงการทำ ข้อมูล การตัดต่อวิดีโอข้อมูลชุมชน เพื่อจะนำเสนอในระบบออนไลน์นะครับ ซึ่งแนวคิดที่ที่ผมให้ทำก็คือถ้าเรามีตัวแทนประชาชนจากทุกหมู่หมู่บ้านมามาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ เขาก็จะสามารถทำ เฟซบุ๊ก ของของชุมชนแต่ละหมู่ได้
ก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์เยอะค่ะ ทำให้เราสามารถที่จะ สื่อให้คนอื่นได้เห็นกว้างขึ้น แบบคนที่เขาไม่เคยเห็นเนี่ยที่เป็นเพื่อนเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้เลยโดยที่ ไม่ต้องว่าเอาสินค้าไปเสนอเขา ให้ถึงมือให้เขาเห็นแต่อันเนี้ยเขาสามารถที่จะดูเลยว่าเออเนี่ยตอนนี้เรามีสินค้าอะไรขายค่ะแล้วเขาสามารถดูได้ตลอดเวลาจะเป็นชื่อร้านพลิ้วใหม่นะคะอันนี้ค่ะ นะคะก็จะมีนะคะสินค้า นะคะสินค้าที่จะนำเสนอนะคะเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยค่ะ นะคะรายละเอียดของแต่ละภาพค่ะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาสนใจ เป็นบางส่วนแล้วค่ะขอบคุณค่ะ